ฮิวเลยนะ
ฮิวเลยจ้า
แล้วติดสหายเอาไว้เฮีย
ตอนนี้อ่ะดี
เฮ้ย เกลียดลงวอลแล้วว่ะ เหมือนไม่ได้ลงแล้วนี่หว่า
เฮียเดี๋ยวถังน้ำเพลิงมาฉีดสักทีทำมั่ง ใช่ปะยากิ
หืม
ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
อย่างนี้เปลี่ยนไปละต้องถามเดี๋ยวนี้ถามอะไรนะ
ก็ไม่ได้ฟังไง
เดี๋ยวนี้ไม่เล่นดอก
เออเมื่อก่อนถามควยอะไร
ไม่เล่นดอกด้วยกันเดี๋ยวนี้ก็ลืมมาละ
อะไรอะ
ยิ้มซื่อๆฮักเขาฝ่ายเดียว
ไอ้เหี้ยกูไปแม่ทัพ
โอ้โห มาถึงก็โดนก่อนเลย ใบ ไม่ได้โดนอะไร
ธนูเฮียนี่ไร้ค่าจัดไอ้สัตว์
กูเป็นแม่ทัพฝั่งมันใครเป็น
พี่แนกไง
ต้อง save ใช่ไหม
นี่แล้วแต่เอ้ยเฮียมันไม่ตายเหรอวะเซโต้อะ คนมันมากกว่าเราปะล่ะคนมันน้อยกว่าเรา
ไม่รู้
เล่นๆไปก่อนนะเฮีย
ตอนสมัครน้อยกว่านะแต่ตอนนี้ไม่รู้อะ
น้อยกว่าแต่แม่งบูล้วนเปล่า
ไอ้เฮีย ไอ้คุณภาพมันต่างกันนะเลยเฮียธรรมะกับธรรมอะ ธรรมะมีแต่แสงเหลืองไอ้สัตว์ นี่
โอ้โหมันเอาธนูยืนอย่างนี้เลยเหรอ โดนอะไรเนี่ยทำไมไม่ skill เนี่ยโอ้โห วิ่งก็ไม่วิ่ง
โพไซดอนเพื่อนฮัก ฮักเพื่อน ไหนเซโต้อยู่ในบ้านหรือเปล่านะอ๋อไอ้เฮียปอนอยู่ในบ้านไอ้สัตว์
เอาแม่ทัพมันยืนไหนวะ
ตามหนูอยู่ตามหนูอยู่
แล้ว
สวย
อ้าวบังตายเฉยเลยเฮีย รถถังปันเกิดแล้วเพื่อนน้อง
หอยหอยหลังหอยหลัง
โอ้เฮียนินจา5ตัวลงมาตีปั้น ไอ้เฮียมึงเห็นไหมน่ะอ้าวตายโดนถอนไข่วะเนี่ยไอ้สัตว์
ก็ดาบยืนอยู่เนี่ย
เออไอ้เฮียโง่ไอ้สัตว์แม่ง
<laughs> ไม่ต้องตีแล้วเดี๋ยวนี้ เดินสะท้อนเล่นเอา
เอ้ยเฮียเออเป่าแม่งปลาดาบไอ้สัตว์เฮีย
โดนล็อก
save ได้ก็ดีนะเนี่ยแจ็คอยากชนะ
เน้นพี่แหนกให้หน่อย
เออ
หามันไม่เจออยู่เนี่ย วิ่งดีชิบหายเลยอีธนูเวร
เนี่ยกูวิ่งรอบอยู่นะตายแล้ว
มาแล้ว อีโพ
เจอดาบบินเจอ
โพโพโพเข้าหลัง
อืม
มีดบินกูไอ้สัตว์
กนก
อืม
กนกโฟกัสพีแน็ก
ได้ ย่ำต็อกอยู่อะดิ
แต่กูโฟกัสปั้น กูตีปั้นเอง
อ้าวโดนสะท้อนตาย
ไอ เนี่ยอยู่บ้านอะโอเมก้าทิ่มหลังอยู่เนี่ย
เออมึงก็อย่าไปเกินหมอมันฆ่าไอ้เหี้ยช่าง
เห็นละ
แตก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 
แม่ง
มันฆ่ากูไงไอ้สัตว์
ก็อย่าให้มันฆ่าดิ
ทำไงมันมีท่าวิ่งกูไม่มีทำให้กูดูหน่อยดิ
อ๋อ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ก็หุบปากไอ้เหี้ย
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เอื้อ
โอเมก้าเข้าบ้านนะ
โอ้กูตายแล้วไอ้สัตว์ แม่งพุ่งเลยป้าไอ้เหี้ย
แตกโอเค
เก็บเตะไว้เก็บ skill วิ่งไว้เสิร์ฟพีแน็กดีนก
นะ ขอทำแดงก่อน
โอเมก้าไปอีกแล้วนะ ไม่แตกว่ะแจ็ค <laughs> โอ้ยสัตว์ดูมันทิ่ม เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โดนวิ
แล้วก็
ไปทาง
ไอ้เหี้ยขนแก้เซตโต้ละวิงละรัวรัววิ่งปั๊บปั๊บปั๊บไปเลย
ฮิวดิ เอาหมอฮิว
อยู่
ต้องมีโอคอรักอยู่กับกู
อยู่กับแจ็คดีกว่าแล้วอยู่กับแจ็ค
เออ เออได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถ้ามาก็ช่วยกัน skill
แต่ไม่เห็นฉีกเลย
ฝากด้วยละกัน
ไม่ฉีกดิน่าจะตีกันไม่ได้ตีไก่ตีอะไรกันไม่ได้ว่า
เดี๋ยวรอ
พี่แน็ก
ต้องฝากข้าง
อยู่แถวนี้
ไอ้เหี้ยโดนยิงวิ
หน้า
เหี้ย
40,000
พี่แน็กตายเจ็ดกูตายสองเลยคะแนนเท่ากัน
มันไม่มากันแล้วอะ
นำแล้ว
เฮ้ยโอเมก้า ตุ๊บ
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมกล้า
มันตีหมอดิ
แก้หมอดิมันกดแก้หมอดิแก้หมอที่มันพิษดิ
แก้อยู่นะ
ที่ทำข้างกันอยู่เหรอวะ
ไอสัตว์แล้วพอแก้หมอปุ๊บกูไม่มีแก้
เออ
<laughs> ดีนะมีสามเหลืองอะ
รอ รอช่วยอยู่ โอ้โหเฮียแม่งนำมา 300
ฮันกวางทั้งสองตัวสามสี่ตัวเรามีฮันกวางสี่ตัวไอ้เหี้ย
ก็โดดไปโฟกัสพี่แดกข้างนอกไป500ละ
ไม่มีวิ่งเอามีแล้วมีแล้ว
มี
มาแล้วโอเมก้า
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยรอบนี้แหละแต้มขึ้นแล้วไอ้เหี้ยเพราะว่ามันตายหมดเลย
เข้าไปแล้ว
นี่อ่ะเป็นไง
โอเค
เป็นไงรอบ 6,200ไอ้เหี้ยดูดินะฮะแม่ง
โอ้
แต้มมันไอ้เหี้ย
200
มาแล้วเกิดมาแล้วนะเกิดมาแล้วนะเหมือนเป็นโขงเลยเรียบร้อย
เท่าละ
สัตว์มึงพูดเหมือนช้างเลยไอ้เหี้ยมันโขง
ตายแม่ทัพมันตาย
ไอ้เหี้ย
พี่เนี่ยเกิดหน้าเกิดเรา
เจอกูปามีดไปเดตัดเย็ดแม่
แตกแล้ว
อีสัตว์ธนูนี่ก็ จับต๊อกเองนะมึง
โพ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  หวานข้างหลัง
กูย่ำต๊อด
บ้าน
เมา
กลับมาตีปั้น
แตก
ไม่ดูเลย
จะไปเอา
โอ้เหี้ย
แม่ทัพมันเนี่ย
ให้กูเฝ้าบ้านคนเดียวเหรอ
กูแก้หมอกูแก้หมอไอ้ควายกูแก้หมอ
อ้าวแม่ทัพโดนสะท้อน แม่ทัพโดนสะท้อนตาย
กูแก้หมอใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยหันกวามาแล้วไอ้สัตว์โพไซดอนเพื่อนรักเรียบร้อยไอ้เหี้ยสัตว์โชคทีมาคนกระพันไวกว่าไอ้น้องไอ้เหี้ย
ไอโอเมก้าเข้าไปนะแจ็ค
โอ้เหี้ยมาแทงกูตายเลยสัตว์
แม่งเก็บ damage มาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ถึง
โอ้โหล่วงคู่จะกำลังจะตีมันเลย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยพี่แหนกมาแล้วไอ้สัตว์ มันต้องโดนกูสักคนแหละเฮ้ยเอาพี่แหนกดีคงกระพันชาตรีเฮ้ยไอ้เหี้ยเทอมพี่แหนกอยู่นี่
ไหนอยู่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 ไหน คนละตัวอีกนู่นไปนู่นแล้วไปเกิดมันไอ
อ้าวแล้วมึงไม่เอามันให้ตายตายไปวะ
ปั้นมันแล้ว ตายดินี่ตายก่อนดิ
ล่วงแล้วมันตายไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูยืนอย่างนานเลยเหี้ยช็อตเนี้ยไอ้สัตว์กูเดินแล้วก็ไถพิษจุ่มจุ่มจุ่มไอ้เหี้ย
อืม
มีตัววิ่งเข้ามาโอเมก้า
โอ้โหสะท้อนภูผาทรนง
สวย
นี่ล่วงแม่ทัพ35,000
เปาฮิวหมอ
นูไม่ใช่พินเนกอะ แต่ก็เตะไปก่อน
ไม่ใช่พี่ไหนก็ฆ่าไอ้สัตว์มึงจะปล่อยมันฆ่ากูไง
อ้าวโดนสะท้อน
ห่วย
สะท้อนหมัด
นี่ไงพี่แนก
เน็ตไม่ดีอะวันเนี้ยภาพมันกระตุกกระตุก
นี่ไงพี่แนกมันอยู่ในบ้านแล้วมันติ่มแล้วไอ้เหี้ยมันติ่มแล้วไอ้เหี้ยกูแพ้ไอ้สัตว์
แพ้แน่ไม่ต้องกลัวสัตว์
มันติ่มมันติ่มมันติ่ม มันติ่ม
ไม่
ปันก่อนนะ
ไอ้เหี้ยมันติ่มแล้วมันก็มีคนยืนเฝ้ามันในบ้านอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วใครจะตีปั้นวะไอ้เหี้ยมันติ่มอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เหี้ย
มันเล่นเหมือนเราเมื่อ2 ทุ่มใช่ไหม
ไอ้เหี้ยติ่มติ่มไอ้เหี้ยติ่ม โดนไอ้เหี้ยวางด่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยธนูไร้ค่า
ไม่กล้าแล้ว เดี๋ยว ขอเอาทำแดงแป๊บหนึ่งนะ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันไปทำแดงก็
เรียบร้อยเอ้าไม่ตายไอ้เหี้ย
โอเมก้า
ไอ้เหี้ยดูมันวิ่งดิ
มาขา
จะมาทำแจ็คเหรอ
ไอ้เหี้ยขำวะไอ้เหี้ย
โอเมก้า
วิ่ง
ฉันอยู่
ไอ้สัตว์วิ่งเป็นวัวลานเลยไอ้เหี้ยสัตว์
ทำแจ็คไม่ได้หรอก
โอเมก้าโอเมก้า
เหี้ย สัตว์
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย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 
บอกแล้วฉันอยู่เธอทำแจ็คไม่ได้หรอก
แย่เล
เยี่ยมเยี่ยม
ย
เย็ดเค
แย่เลย
เย็ดเค
มนต์รักฟักทองบทไอ้สัตว์
<laughs> ต้องบทด้วยเหรอ
<laughs>
ไปแล้วนะแจ็คไอโอเมก้าเข้าไปแล้วแจ็ค
เออ
ตายไปเลย
ไป
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย พี่แน็กพี่แน็กพี่แน็ก
มีอูมช่วยอยู่มีอูมช่วยอยู่
โอ้ยเหี้ยมันช่วยใครได้สัตว์เอาตัวเองไม่รอดเลยส้นตีนนั่นน่ะ
อ๋อ
ยิงไม่เห็นเข้าเลยสัตว์กูเห็นยิงหนูเห็นยิงนินไม่เข้าเลย
แจ็คเอ้ยเปาเปาโอ้โหเหี้ยเปาเปาแม่งรอดไอ้สัตว์เออเหี้ยเปาเปาไม่เอาเรื่องจังวะไอ้เหี้ย
ตายตาย
โพไซดอน
เฮ้ยพี่แนกมันลงไปกด
เฮ้ยมาว่ะ
skill วิ่งมาเตะกด skill วิ่งมาเตะ
มาว่ะ
60,000ตายไปซะโอเมก้ามึงอีเวน
แย่เลยตึงเออ
อ๋อไอ้เหี้ยทำไมภาพกูวิ่งมั่วเลย
ไม่มันติดบวก12 ไอ้ธนูไงมันเลยดึงไป
เกียร์เดียวออกไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูตาย ที่เนี่ยกับมึงหา
โอ้โห
มึงเก็บ
พี่เนกเกิด
โดน
มึงเก็บอมตะ
เก๋หอย
พี่แน็กมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้
ไอ้พวกฮันกวามึงเก็บอมตะแล้วมึงวิ่งตรงเข้ามาในบ้านแล้วมึงก็เตะมันอย่างเดียวอ่ะไอ้
มัน
เก็บสามรอบติดแล้วเนี่ย
เหี้ย
หอยเตะไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยหอยเตะหงายไปแล้ว
เออฮันสองตัวโฟกัสธนูให้หน่อย ทั้งสองตัวเลยธนูอ่ะ
อีพินตัวเมียมึงไปไหน
โอเมก้า
เกิดในหรือเกิดนอกอ่ะน่าจะเกิดนอกเลยปะโอ้โหหมอเต็มเลย
หืมแม่งแทงกูตายแล้ว
แล้วมึงมานี่ได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
หิวเลย หิวเลย
<coughs> เขาไม่ยิงส
โอ้โหแล้วไม่ทันแล้วดูมันวิ่ง
เขา ไอ้เหี้ยเขาไม่ยิง skill เลยเหรอวะไอ้เหี้ยธนูเนี่ย
ธนูใคร
มีอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยตัวใครอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยอูมานะ
เออไม่ยิง skill ไม่เหี้ยอะไรเลย
พูดออกมาเถอะ
นกไปไหนอะนกไปอยู่ ในกอไผ่ไหมมันมีคนวิ่งไปนู่นคนหนึ่ง
ฮะ
โอ้โห
วิ่ง
มันบวก12นะเว้ยเฮ้ยพี่แนกอยู่นี่
อะไรจ๊ะฉันอยู่บอร์ด
อ๋อ
ไอ้เจ๊
จ้ะฉันตายเพิ่งเกิดจ้ะ
เอา 32,000ไม่ตายเหี้ย
กำลังไปกำลัง ตามไปกำลังตามไปกำลังตามไปมันก็วิ่งมาหาเราอยู่
บวก 12บวก 12
โอ้โหเฮีย
เรียบร้อยร่วง
ตอนตายแม่งทิ่มกูอีก
เอากูค้างเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต้มเป็นไงมั่งโอเค
15
ไอ้สัตว์
ได้อยู่มั้ง
โพไซดอนกูเอามึงไปด้วย ไอ้เหี้ยเกมดีมีคุณภาพไอ้สัตว์เย็ดแม่เหี้ยโฟเอสครับท่านไอ้สัตว์ กูไม่ได้ตีปั้นแล้วไอ้เหี้ยสรุปตอนนี้ พี่แนกเปล่าผิดแล้ว
กำลังหามันอยู่เนี่ย
เหี้ยดูวิ่งตามเป็น
ตาย
บ้านไม่มีบ้านไม่
มาตอมขี้เลยไอ้เหี้ย
มีบ้านไม่มีบ้านไม่มีนี่ไง
เรียบร้อย เราเอามันก่อน
ไอ้เหี้ยแมงวันตอมขี้จัดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้
<laughs>
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวิ่งตามไปเป็นหางว่าวอ่ะไอ้เหี้ยเป็นกูนึกว่าไส้กรอกไอ้เหี้ยเปรี้ยวเชียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้เป๋า มู
มูไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเข้าบ้านเราแจ็คมึงรอมันเลย
ใช่
เออ
งั้นเราเอาทางนี้เราเอาทางนี้เราเอาอีพินตัวเมีย
ไม่กูตีปั้นกูตีปั้น
พินตัวเมีย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตายตายพี่แหนกตายพี่แหนกตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหเหี้ยเป่าเป่า
อ้าว
โอเมก้าโอเมก้าโอเมก้าในบ้านโอเมก้าในบ้าน
เป่าเป่าแม่งเดินเข้าไปโดนไอ้เหี้ยเป่าเป่าโดนเข้าไปโดนอะไรไม่รู้ล้มหน้าขมำไปเลยเมื่อกี้
<chuckles> โดนไอ้นี่มา
เฮีย
เสียบไงนินจามันอะ
โอเมก้าตาย
เหี้ย
ไอแดงหมด
โอ้โห
พิษ 13,000ไอ้สัตว์แต่มันยืนกันนิ่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
อืม
น้ำแดง
4 นาที
เอาแดงก่อน
เล่นของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องไปดูมากเวลา
อืม
ยังไงก็
เฮ้ยแจ็คมีคนมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มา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 ขามมาขาม
โอ้ยกดมันไม่โดน
บวก 12ไอ้สัตว์ตายไปดิโอเมก้าควายไอ้เหี้ย
กูตายเฮีย
เล่นไม่เล่นทวนอ่ะกูว่าแบบเดินเดินโง่ๆแล้วก็คอย
ไอ้สัตว์มึงยังดึงหมอกูลงไปอีก
F1 อย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์
1,700 1,700 1,700
แม่ทัพมันหายไปไหนวะ
อยู่ในบ้านได้ไง
1,600
ออกมาตายโดน
มันตายเปา
เดี๋ยวโดนในบังด่าไอ้เหี้ย ต้อง save แต้มหน่อยดิไอ้เหี้ย
ยังไง ล่วงหายหมด 3 ตัว
บวก 12บวก 12มาขามบวก12แจ็ค
ตายตาย
เออ
แหมบังเอาหมดเลย
เฮ้ยธนูแม่งเกิดมาตรงนี้เรียบร้อยตายดิ
ออกไปเล่นได้แล้วมั้งนำตั้ง 2,000
เออกูตายเหี้ยติดพิษเรียบร้อยพีเนี่ยไอ้สัตว์
ตายตายตาย
หายหมดหมอในบ้านนั้น
เหี้ย
มาขามมานะ
เหี้ยแม่ครัวไอ้สัตว์เหี้ยแม่
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยไปเอาหมอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แม่ทัพไอ้เหี้ยแม่ครัว
อื้อหือ
ไปเอาหมอแล้ว
พี่แน็ก
แม่ครัว
เฮ้ยโอเมก้าตีปั้นดิมึงตีปั้นดิวะ
เล่นเลยเล่นเลยสบายแล้ว
ตายตายตาย
ป้าบ
สบายแล้ว2,500ละ
ปั้นก่อน
แต้มขาดแล้ว
ไม่สบายไม่สบาย
ตีปั้นก่อน
เล่น
เผื่อมีคนมาจะได้สะท้อนเล่น
อย่าหลุดฟอร์มอย่าหลุดฟอร์ม
ไม่เวลามันไม่ทันแล้ว
หันอย่าประมาท
นั่น
เห็นมันเข้าหมออย่างเดียวเลย
นะ ก็ไม่เกิดแล้ว
กูตาย
ป้าบไอ้เหี้ยเข้าไปหมอโอเมก้าเข้าบ้านนะ
เนี่ยตอนเนี้ย
โดนไอ้แจ็คดิโดนแจ็คมึงวิ่งกูแก้ได้ถ้ามันพิษแต่มันไม่พิษว่ะโง่ไอ้สัตว์
มังกรไม่ตาย
ตีบวกสอง
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วให้ไปเล่นทวนอาชีพที่ง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ แบบ F1 นะก็เดินถุยๆไถๆกดแก้มาโคแก้ไปวันอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ชูๆได้ไถ
เฮ้ยชื่อมึงยาวกูกดไม่โดนอีเวน
มันต้องชื่อมัน
สกอร์เมาส์สิจ้า
ต้องชื่อสั้นนะไม่ใช่เหรอวะ
พี่เน็ก
ฮะ
ตามเลยมึง
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รอด
ต้องแบบชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยดี
มันต้องแบบชื่อสั้นกดไม่โดนไม่ใช่เหรอวะ
แตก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 
เฮ้ยชื่อยาวกดไม่โดน
โอ้โห
ชื่อยาวกดไม่โดนนะ
เฮ้ยกดไม่โดนจริงๆอีคนเนี้ย อีดินที่มันใส่คุมนกอีแร้งเนี่ย
อ๋อเฮ้ยพี่แหนกวิ่งเข้าบ้านว่ะ
ตัวอีแรงอะไรล่ะมังกรจ้า
เห็นละ
มันวิ่งไปแจกไง
ไอ้เหี้ยมันท้อขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะโดนน่าจะโดนด่าเยอะ
ใครเขาจะด่าเขาไม่มีใครด่ากันหรอกไอ้เหี้ย
แม่งโคตรแรกเลยว่ะ
ไม่เขาทำสกอร์ไงเขาเกิดบ้านเขาก็โดนเขาเกิดนอกเขาก็โดนไงเขาต้องวิ่งอยู่แล้ว
เออ ก็เลยไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่แหละ
หมู่แถวๆนี้แหละเผื่อใครมายิงจะได้โดนสะท้อน
ไอสัตว์อ่ะ
อ้าว
หมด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  บ้านหมด
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกูโดนวิญญาณฆ่าไอ้เหี้ยกูเห็นมันเป็นวิญญาณทีแรกอ่ะ
ไม่ทันละ
แต่กูก็จะฆ่ามัน กูจะฆ่ามันเรียบร้อยโดนไอ้หนกเทไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอู้ยแม่ครัวไอ้เหี้ยสัตว์
ไงเตะให้แล้ว
โดนท้อนไปเยอะโดนท้อนไปเยอะเมื่อกี้2ตัวมั้ง
เหี้ย
ก็ข้างจะหมด ไม่ใช่จะหมดหมด
โอ้เป่าไม่ได้แล้วไม่คั่งแล้ว
หมดแล้วด้วย
หมดแล้ว
หมดแล้วก็ไม่เอาแล้วไปแล้ว
หมดเวลาแล้ว ไอ้ที่บอกว่าหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งมาโดนกูแทง40,000ไอ้เหี้ยงูจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แต่ กูตาย
กูพิมพ์ด่าเสร็จ
เอ้า
กูพิมพ์ด่าปุ๊บวอจบไอ้เหี้ย ไม่มีโอกาสได้ด่า
ชิบหายแล้วลืมฮิวปลาปลาหลุดออกเฉยเลยตอนจบ
ไม่มีโอกาสได้ด่ากูคืนด้วยไอ้เหี้ยแม่งโหสมเพชเนี่ย